สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาและก็ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ยางรถ จักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ยางรถยนต์นะครับ หลายคนนะครับหลายท่านสงสัยนะครับว่า ยางมอเตอร์ไซค์หรือยางรถยนต์เนี่ยมันก็จะมี พวกตัวเลขพวกนี้นะอยู่บน ขอบยางอันนี้เรียกว่าขอบยางนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับว่าตัวเลขมันคืออะไรนะฮะเรามาดูตัวเลข ของยางนะครับมอไซค์ที่ อยู่ ข้างแก้มยางนะครับว่า <coughs> ตัวเลขนั่นคืออะไรนะฮะตัวเลขเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางมอไซค์ คันนี้นะครับตัวเลข สองจุดสองห้า นะครับ คำว่า สองจุดสองห้า นั้นหมายถึงนะครับ เป็นการวัดความกว้างหน้ายางนะครับความกว้างหน้ายางนะครับก็คือ ด้านนี้นะครับเนี่ย จากขอบนี้ นะครับ จากขอบนี้มาหาขอบนี้เลยนะครับ กว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ อ่านี่ สองจุดสองห้า นิ้วนะครับไม่ใช่ สองจุดห้า นะฮะตัวเลข สองจุดสองห้า ก็หมายความว่าความกว้างเมื่อกี้นะครับ อ่า สองจุดสองห้า นิ้วนะครับ ส่วนเลข สิบเจ็ด นั้นก็หมายความว่า อ่าวงล้อนะครับวงล้อจากนี้นะครับ จากจุดนี้นะฮะจุดนี้นะครับ มาหาจุดนี้นะครับ กว้าง สิบเจ็ด นิ้วนะครับ อ่ากว้าง สิบเจ็ด นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจากนี้นะครับ มาหาเนี่ยนะครับ เนี่ย สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าสามสิบสามนั้นนะครับหมายความว่า เป็นความสามารถในการ รับน้ำหนักนะครับ ความสามารถในการรับน้ำหนักซึ่งล้อแต่ละเส้น จะมีความสามารถในการรับน้ำหนักแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นเส้นนี้นะครับสามสามก็หมายความว่านะครับ สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดนะครับไม่เกินนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลกรัมนะครับไม่เกินนะนะครับ ส่วนตัว P นั้นก็เป็นความเร็วนะครับ หมายความว่ายางเส้นนี้ วิ่งได้ไม่เกินความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วน อักษรอีกตัวหนึ่งนะครับในตัวนี้นะครับมีทั้งหมด หก หกจุดนะครับข้างละหก หนึ่ง ดูดีนะครับหนึ่ง สอง นะครับ ตัวไหนอีกสาม สามแล้วนะฮะ สาม สี่อ่า สี่ ห้า นะครับ หกแถวๆนี้นะฮะหกนะครับมีทั้งหมดประมาณหกจุดนะฮะ ยางตัวนี้นะเป็น ตำแหน่งการตรวจสอบการสึกหรอของหน้ายางนะครับ ถ้าเรา มองจากจุดนี้แล้วก็พาดมาที่หน้ายางนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี ก้อนยางนะครับอยู่ในเนี่ย มองมองมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย จะมีก้อนยาง นะครับหรือเราเรียกว่าสะพานยางนะสะพานหน้ายางนะครับ อยู่ตรงร่องเนี่ยนะครับหมายความว่า ถ้าเราใช้รถไปเรื่อยนะครับใช้มอใช้รถไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยเนี่ย หน้ายางมันจะสึกนะครับ สึกแล้วนะครับมันก็จะ สึกจนถึงบริเวณก้อนยางข้างในเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าถ้าสึกจนก้อนยางข้างในโผล่มาเนี่ยมองเห็นชัดเนี่ย ก็หมายความว่ายางเส้นนี้ดอกยางหมดแล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือความหมายของตัวเลขนะครับ นะครับสัญลักษณ์ต่างๆนะครับอันนี้คืออะไรนะฮะ ทบทวนนะครับ ไม่ค่อยชัด อ่าตัวนี้หมายถึงความกว้างหน้ายางนะครับคือตัวนี้นะครับ กว้างจากซ้ายไปขวานะครับ สองจุดสองห้า นิ้วสิบเจ็ดคือ ล้อ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางวงล้อเนี่ยสิบเจ็ดนิ้ว สามสามนี่คือ ดัชนีในการรับน้ำหนักนะครับไม่ใช่รับน้ำหนักได้สามสามกิโลนะต้องต้องเทียบกับตารางนะครับ อ่าคือต้องมีตารางดูนะครับ อ่าตัวนี้ก็น่าจะไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลกรัมนะครับคือรับน้ำหนักได้ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสอง ส่วนตัว พี นี่ความเร็วนะครับ ยางเส้นนี้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้หนึ่งร้อย ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ตำแหน่ง ของการตรวจสอบการสึกหรอของดอกยางนะครับ ถ้าเราลากมาก็จะมองเห็น ก้อนยางอยู่ข้างในตรงร่องนะครับ ใช้จน ใช้จนร่องยางในโผล่เนี่ยมองเห็นร่องยางเนี่ยแสดงว่า เรามองเห็นก้อนยางเนี่ยแสดงว่า ยางสึกหรอหมดแล้วนะครับต่อไปเรามาดูรถยนต์นะครับ